เป่ายิงฉุบ Revolution นะคะเออ
ครูก็เลยไม่เป็นนะเนี่ย
วิธีการก็คือทุกคนเป่ายิงฉุบเป็นใช่ไหม
กลิ่นนี้แบบ
อย่ามาใกล้ฉันละกัน วิธีการเราจะเป่ายิงฉุบกันแต่ว่า
ห้องน้ำก่อนมีปูน
เราจะ เป่ายิงฉุบเพื่อ วิวัฒนาการไปทีละขั้นขั้นแรกของมนุษย์เราต้องเป็นสเปิร์มก่อนสเปิร์มจะมีท่าและเสียงของมันสเปิร์มจะทำท่ายังไงก็คือเอามือลงมา flat back ลงไปอย่างนี้แล้วเอามือถึงไว้แล้วก็เดินเปิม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 ไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนทำท่าสเปิร์มพร้อมกัน ไป
ปูน
หนึ่งสองเฮ้ยแกเรียนเต้นกันมาแล้วนะเฮ้ย
ใช่เหรอ
งั้นไปเออมาแล้วมาแล้วไปห้องน้ำก่อนไป
ไปห้องน้ำก่อนก็ได้
นี่ขนาดอยู่ไกลยังมาโชยโชยเบาๆ โอ้ย
พี่ภูบอกทำท่าสเปิร์มเป็นแต่ทำท่าก่อนไปสเปิร์มได้
เฮ้ยทะลึ่ง
เยาวชน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดีๆ
ระหว่างที่รอปูนเรามาลองทำท่าสเปิร์มกันก่อนนะคะอ่ะ flat back ลงไปปล่อยมือหน้าแต่หน้ายังตั้งอยู่นะหน้ายังตั้งอยู่เปิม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 คราวนี้ เราจะเป่ายิงฉุบในระดับขั้นของเราเท่านั้นสมมุติเราเป็นสเปิร์มเราต้องเป่ากับสเปิร์มเท่านั้นสเปิร์มสองตัวก็จะเปิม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 เป่ายิงฉุบเฮ้
ปึ๋ งปึ๋งปึ๋ง ฉันชนะ
แพ้ คนที่แพ้ คนอะไรนะ
อะไรอะครับ
เมื่อกี้กรรไกร
อ๋อนึกว่าก่อนนี้
อะไร ฉันเล่นเป็นมันเป็นมุมกล้อง
เอาฟังฟังฟังอาครูชนะ
เป็นกรรไกรปุ๊บแพ้ใช่ไหมคนที่แพ้ต้องเป็นอะไรเป็นสเปิร์มต่อไป
ต่อไป
ก็เปิมไปเรื่อยๆจนไปเจอเปิมด้วยกันถึงจะเป่าได้อีกรอบนึง
แล้วแล้วคนชนะเป็นอะไรคะ
คนชนะจะถูกวิวัฒนาการไปเป็นขั้นถัดไปสเปิร์มไปปุ๊บจะเจอไข่ ไข่นะคะไข่ไข่จะมีท่าคุยเราต้องแปลงท่าหรือเปล่าอ่ะมันแบบออกอากาศ
เราไม่รู้นะอันนี้ของเธอ
เปลี่ยนคำละกันปกติมันจะทะลึ่งก็เป็นท่าท่าเดิมแต่เปลี่ยนคำเป็นไข่ไข่เป็นท่านี้ไข่ไข่ไข่ไปเรื่อยๆไข่จะเคลื่อนที่ได้แต่ในแนวแนวขวางไข่ไข่ไปเรื่อยๆ
แล้วถ้าคิดดูถ้าเราไม่ชนะไปเรื่อยๆล่ะเราก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อ่ะทวนให้คุณใหม่นะ เราจะเป่ายิงฉุบวิวัฒนาการไปเรื่อยๆถ้าเกิดเป่ายังไม่ชนะก็เป็นขั้นเดิมไปเรื่อยๆถ้าเป่ายิงฉุบชนะเลื่อนขั้นขั้นแรกเป็นสเปิร์ม
ยังไม่ทันเล่นก็ขำแล้ว
flat back ลงไปหน้าตั้งแล้วพูดว่าไงคะ
ปึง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 
เปิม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 โอเค
ครั้งที่สองค่ะ
คราวนี้ขั้นที่สองถ้าใครเป่าชนะจะวิวัฒนาการไปเป็นไข่ ไข่จะเป็นอย่างนี้ไข่
ไข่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 
ไข่ไข่ไข่จะเคลื่อนที่เคลื่อนที่แนวข้างได้อย่างเดียว
ใช่
แนวข้างแนวข้างได้อย่างเดียว
อ่ะขั้นต่อไปมีไหมขั้นต่อไปหมดยัง
โอเค ไข่ มีมีพอไข่ปุ๊บไข่ไปวิวัฒนาการเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนจะเป็นท่านี้เฮ้ย ตัวอ่อน
อ่อนอ่อนอ่อนจริง
แต่ต้องสตาร์ทที่มือขึ้นข้างบนแล้วอ่อนลงมาข้างล่าง ฮ่า ฮ่าอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามฮ่า ฮ่า ฮ่า อ่ะตัวอ่อนเป่ายิงฉุบเสร็จ เป่ายิงฉุบปุ๊บคนที่ชนะจะกลายเป็นคนละ
ๆอืม
อืมแต่เดี๋ยวนี้โลกก็เปลี่ยนไปเราจะวิวัฒนาการไปเป็นตุ๊ดละกัน วิวัฒนาการไปเป็นตุ๊ดท่าก็คืออ้ายอ้ายส่วนผู้หญิงจะวิวัฒนาการไปเป็นทอม
เออ
เฮ้ย ผู้หญิงเป็นท่านี้ผู้ชายเป็นท่าอ้ายอ้ายโอเคพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
พร้อม เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอเค
ทำชัดๆนะอย่ามากักนะ
อ่ะ และถ้าเกิดใครเป่ายิงฉุบชนะอีก ครั้งสุดท้ายก็ถือว่าอวตารมานั่งได้แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดยังไม่ชนะและเป็นสเปิร์มไปเรื่อยๆแกก็เปิมเปิมไปเรื่อยๆแกก็ไข่ไข่ไข่ของแกไปเรื่อยๆไม่มีคนเป่าก็เป็นไปเรื่อยๆอ่ะ
เราเราไม่มีคนเป่าด้วยเนี่ยนะ จะไม่มีคนเป่าด้วย ดูแบบว่าแบ่งชนชั้นอะ
เรามาทบทวนกันอันแรกเป็นอะไรคะ อ่ะอันที่สองเป็นอะไร ไข่ไข่อันที่สามเป็นอะไร โอ้ย เอ้ยเอ้ยอันที่สี่เป็นอะไร เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย ผู้หญิงผู้ชายอย่ามากาเถอะรู้ว่าทำได้มากกว่านี้ขอให้ไปให้สุด ถ้าชนะคนนี้เป็นไงคะนั่ง ใครแพ้และอยู่ในระดับขั้นนั้นก็เดี๋ยวออกมาเป็นตัวแทนขั้นที่เหลือนะคะพร้อมเนาะอ่ะกระจายทั่วห้อง
ปล่อยปล่อยปล่อย
เป่ายิงฉุบได้แค่เฉพาะในระดับขั้นเดียวกับตัวเองเท่านั้น ห้ามถามเพื่อนว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครสเปิร์มไม่ได้เราต้องทำท่าจนเพื่อนเข้าใจ ไม่ต้องไม่ต้อง
รถไปไหนล่ะ
โอเคพร้อมนะคะขอแบบเต็มที่ขอแบบเต็มที่หนึ่งสองสามไป
ไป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  ไป ไป โนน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 
เป็นอะไรหนูเป็นอะไร ทำต่อทำต่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเป่าแล้วเรือคนละขั้นทั้งหมดนี้ใครยังเป็นสเปิร์ม คือ
ไข่แล้ว
คือแบบไม่เคยชนะเลยจริงๆอ่ะใครเป็นใครเป็นไข่ โอเคขอเรียงสเปิร์มไข่มา ใครเป็นตัวอ่อน
ไปแม็กแม็กก็อ่อน
แม็กก่อนอันนั้นเป็นทอม
ทองมานานแล้วด้วย
ในเมื่อสี่คนนี้เป็นสี่คนที่เป่ายิงฉุบไม่ไม่ชนะดังนั้นก่อนที่จะเรียกเข้ามาเราต้องดูว่าใครแบบทำท่าในระดับตัวเองได้แรงที่สุด ถ้าแรง
ไปชุบห้าครั้งแรกแพ้ด้วย เนี่ยตบมือนี่โตเลย
ถ้าแรงปุ๊บถึงให้มานั่งโอเค จนกว่าเพื่อนจะพอใจ เออเพื่อนคิดว่าคนไหนโอเคถึงเรียกมานั่งพร้อมนะคะหนึ่งสองสามไป
ตามตาม
เฮ้ย
เยอะ
สู้ ให้มันเถอะให้มันเถอะให้มันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไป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  เฮ้ย
ขยาย
ขยาย
ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม โอ้โห
จริงๆอยากให้เข้าแล้วแต่ว่าเวไม่มีเพื่อนก็เลยให้ยืนด้วย
ได้ครับผม
ไปเลยมันใหญ่ได้กว่านี้ไหมมันใหญ่ได้อีกแกรู้อยู่แล้วเว จริงๆพร้อมพร้อมจะได้เรียนอย่างอื่นกันเนาะหนึ่งสองสามไป
ขยายขยายขยายข้อต่อลูกขยายข้อต่อ
ขยายขยาย ขอหน้าแมนกว่านี้หน้าแมนกว่านี้หน้ายังไม่แมน สวัสดีครับน้องสาวดิ
ให้เขาสวัสดีแล้วไหม
ไปเร็วเลย
ให้หนูทำอะไรนะคะ
ทอมไม่ได้สวัสดีครับน้องเอ้ยสวัสดีครับน้องสาวแค่นี้เอง
สวัสดีครับน้องสาว
ไปยืนนู่นเลย เฮ้ยมันดูมันดู easy อ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นเกมที่แบบดูปัญญาอ่อนอ่ะแต่ถ้าเกิดหนู ครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะมันแสดงว่าอย่างอื่นหนูก็ครึ่งครึ่งกลางด้วยอ่ะเราซีเรียสว่ะถึงแม้จะเป็นเกมเราก็ขอแบบเฮ้ยเอาให้เต็มแบบเฮ้ยว่าไงน้องสาวคือเอาให้มันสุด
ใช่ค่ะ
โอเคพร้อมนะเวเอาทีเดียวจะได้ไปเรื่องอื่นนะลูกหนึ่งสองสามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เรียกสมาธิซะหน่อยอ่ะยืนทุกคนลุกเดินรอบห้อง
อ่ะ เดินโฟกัส
ชื่อชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบ
โอเคเดินโฟกัสค่ะ
ไปเดินเดินเดิน
ตัวใครตัวมัน
เวลาทุกครั้งที่ครูบอกให้เดินนะคะ เดินหาโฟกัสโฟกัสที่ดีคือระดับสายตาเดินไปให้ถึงเปลี่ยนโฟกัส สมาธิ